สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบเบาๆสมองนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก คือแนะนำตัวนั่นเอง คลิปแรกก่อนที่จะเริ่มต้น คุยภาษาญี่ปุ่น แบบเวลาเจอคนญี่ปุ่นครั้งแรกส่วนใหญ่ก็จะแบบมีแนะนำตัวนู่นนี่นั่นก็คล้ายๆภาษาไทย แล้วก็ไม่ต่างจากภาษาอื่นๆ ก็ง่ายๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าพูดยังไง ก่อนจะฟัง คือคลิป แล้วก็ช่องของแม่หญิงนะคะ จะเน้นทางด้านภาษาญี่ปุ่น แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับวาไรตี้ที่เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น วัฒนธรรมญี่ปุ่น การท่องเที่ยว แนวคิด การใช้ชีวิต คือทุกอย่างที่เป็น everything is Japan แล้วก็ Japanese นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ อยากให้ทุกคน มีความหลากหลายในรสชาติของวิดีโอ แล้วก็หลากหลายเนาะ ตรงนี้อารมณ์ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืม ไปดูคลิปอื่นๆกันได้เลยคลิปนี้ขอแนะนำตัวก่อนละกันはじめまして。私はインと申します。どうぞよろしくお願いします。คือ ความหมายของประโยคนี้นะคะ ก็คือ Nice to meet you นะคะ ก็คือเหมือนยินดีที่ได้รู้จัก คือฉันชื่อหญิง ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะแนะนำตัว คุณก็เพียงแต่เปลี่ยนตำแหน่งเนาะ ตรงมาดูใหม่นะ はじめまして ก็เป็นการบอกว่าได้พบกันครั้งแรก ก็เป็นคำที่คนญี่ปุ่นเขานิยมพูดกันนะคะ วาตาชิวะก็คือฉันชื่อ แล้วก็ตามด้วยชื่อเรา เราก็ชื่ออะไรก็ใส่ลงไป แล้วก็ โตโมชิมัส โตโมชิมัสคือเรียกให้เรียกว่าชื่อนี้นี้นะ หรือวาตาชิวะอิงเดส อย่างนี้ก็ไม่ผิดค่ะ ฉันชื่อหญิงไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เราชื่ออะไรแล้วก็ใส่ชื่อลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยโดโจโยโรชิกุโอเนไงชิมัส ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ เป็นคำที่แบบว่าคนญี่ปุ่นจะใช้ในการทักทายกันเวลาจบประโยคแบบเริ่มต้นทำความรู้จักกับใคร หรือรู้จักแล้วก็ตามมันก็จะแบบเป็นคำที่แบบว่าเป็นการฝากเนื้อฝากตัว มีอะไรก็คือขอความช่วยเหลือด้วยนะอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้ทุกๆคนที่กำลังสนใจเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเอง แบบว่ามีไอเดียหรือมีความกล้าที่จะออกมาพูดภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะแม่หญิงก็ไม่ใช่คนที่พูดญี่ปุ่นเก่งหรืออะไรทั้งนั้น แต่เราอาศัยขยัน ผิดถูกเราอย่าเพิ่งกลัว คือพูดบ่อยๆ แล้วมันจะทำให้เรามีความมั่นใจเองค่ะ ด้วยที่ว่าเราอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยมั้ง มันก็เลยทำให้เรากล้าที่จะต้องแสดงออกแล้วก็พูดให้มากขึ้น จากประสบการณ์เนาะ ก่อนที่ทำงานเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นแล้วแบบ พูดจริงนะ สมัยเรียน ไม่กล้าพูดกับอาจารย์คนญี่ปุ่น เพราะว่ากลัวว่าถ้าอาจารย์ถามคำถามถัดไปแล้วฉันจะตอบได้ไหม คือกังวลไง แบบกลัวปากสั่นนะสั่นจริงๆนะ แล้วพอเป็นล่ามครั้งแรกเหรอ ก็แบบ เฮ้ยสั่นอะแล้วแบบพนักงานทุกสายตาจับจ้องมาที่เรา เพราะเขา คาดหวังกับเราไง ว่าเราแบบ จะพูด ตอบสื่อสารฟังคนญี่ปุ่นรู้เรื่องไหม แล้วจะแปลรู้เรื่องไหม แต่มันก็ผ่านไปได้แบบตอนแรกมันก็ตะกุกตะกักนะ พอผ่านไปได้ด้วยดีมันก็เลยมีความมั่นใจ แล้วก็เลยอยาก จะเอาความรู้ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็อะไรที่เป็นเกี่ยวกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาเผยแพร่แล้วก็แบ่งปันทุกคน เหมือนเราเป็นเพื่อนกันมาแบ่งปันกันนะคะ อายุมากแล้วแหละ เรียกว่าพี่ก็ได้ เรียกว่าแม่หญิง เรียกอะไรก็ได้ เอาที่ทุกคนสะดวกเลยแล้วกัน แล้วเราจะมาเก่งภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นก็เป็นภาษาที่แบบติดท็อป 10 ของโลก ถ้ารู้ไว้ก็ ดีทีเดียวดีต่อใจ แล้วก็เวลาเรามาเที่ยวญี่ปุ่น หรือไปร้านอาหารญี่ปุ่น ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตาม ก็จะต้องมีแบบ แน่นอนภาษาญี่ปุ่น ในเมนู แล้วก็มีเสียง ประโยคภาษาญี่ปุ่นเข้ามาผ่านเข้ามาในหูเราบ้างแหละ ใช่ไหมคะ ถ้ารู้ไว้ก็ทุกคนก็จะรู้สึกแบบ ฉันเป็นผู้รู้ ในระดับหนึ่งรู้นะ แล้วก็รู้สึกสนุกกับการที่จะแบบได้ไปกินข้าวอาหารข้าวหรือร้านอาหารญี่ปุ่น หรือคุยกับคนญี่ปุ่น แน่นอนว่าการที่เราจะเก่งภาษาญี่ปุ่น ไม่จำเป็นจะต้องมีแฟนคนญี่ปุ่นก็ได้นะ แค่ เรามี ความรู้สึกที่แบบว่าอยากจะเรียน อยากจะเป็น อยากจะเก่ง มันก็จะทำให้เหมือนใจมันแบบว่ามันมีร้อยเกิน 100% ร่างกายหรือความต้องการหรือการกระทำมันก็จะตามมา ใครสนใจคลิปอื่นๆของแม่หญิง กดติดตามแล้วมาดูได้เลยค่ะว่าคนคนนี้คือ เป็นใครมาจากไหนแล้วทำอะไรมาก่อน บอกให้ก็ได้ เคยทำงานเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นที่บริษัทญี่ปุ่นในเมืองไทย แล้วก็บริษัทญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นทำงาน ที่ญี่ปุ่นนะคะ ทำงานเป็นพนักงานขายตั๋วเครื่องบิน อันนี้ก็เป็นบริษัทญี่ปุ่นนะคะ แล้วนอกจากนั้นแล้วก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาบริษัทจัดหาคู่บริษัทญี่ปุ่นค่ะ ทำงานกับคนญี่ปุ่น ใช้ภาษาญี่ปุ่นมาตลอดการทำงาน แล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้ภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวัน และเป็นล่ามฟรีแลนซ์ค่ะ ไม่ใช่คนที่เก่งภาษาญี่ปุ่นที่สุด เพราะเคยกลัวๆกล้าๆเวลาคนญี่ปุ่นมาถาม โดยเฉพาะอาจารย์คนญี่ปุ่นนะ ตอนสมัยเรียน กลัวมาก โอ๊ยแบบ ถ้าอาจารย์ถามมาแล้วฉันจะตอบได้ไหมเนี่ย คือแบบหลบหลบเลยนะ พอเห็นอาจารย์ระยะแบบ100 เมตร โอ้ย ต้องรีบหลบแล้วหาทางหลบ เพราะว่า ถ้าอาจารย์มาถามนะ โอเค เราทักได้แค่ว่า คอนนิจิวะ แล้วพอจะแบบไปต่อคำอื่น เฮ้ย ฉันจะพูดยังไงดี กลัว แต่ทุกวันนี้ถามมาเลย ถามมาฉันตอบ รัวๆๆๆมันก็คือ ก็แค่ตัดคำว่าขี้กลัว ขี้อาย แล้วก็ขี้แบบสารพัดขี้อ่ะ แบบว่าไม่เอาอ่ะ ฉันแบบกลัว แล้วก็กลัวกังวล ขี้กังวลอย่างเงี้ยตัดคำพวกนี้ออกไป เอาความแบบว่า acting อยากเป็นนักแสดงไง โอเค นักแสดงคือพูดภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เหมือน acting เป็นนักแสดงคนหนึ่งนะ เพราะว่าการพูดภาษาต่างประเทศ ก็รวมทั้งภาษาไทย มันอาศัย acting พอสมควรนะ แบบเวลาเราพูดอะไรก็ตาม ถ้าเรามีอรรถรสหรือมีความรู้สึกกับเรื่องนั้นๆ มันก็จะทำให้เรารู้สึกสนุก เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเองนะคะ สมมุติเนาะ เราแนะนำตัวประโยคเมื่อกี้นะคะ はじめまして私はแม่หญิงですどうぞよろしくお願いしますโอ้ย สังกะตาย คนเขาจะอยากรู้จักกับเราไหมเนี่ย งั้นเราก็ต้องเปลี่ยน character ให้มันดูสดใสนิดนึงเนาะ はじめまして私はแม่หญิงと申しますどうぞよろしくお願いしますโอเค มันความรู้สึกต่างกันไหม เขาก็อยากรู้จักกับเรามากขึ้นเนาะ ตรงนี้ ไม่ว่าเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ที่ใดในโลกนี้ก็ตาม ไม่จำเป็นต้องมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่น เราก็เก่งได้นะ เพราะนักเรียนที่แม่หญิงสอนหลากหลายคนที่เขาไม่มีแฟนคนญี่ปุ่น แต่เขาพูดญี่ปุ่นได้แบบ เก่งมากๆอ่ะ เฮ้ยแบบเรียนแป๊บเดียวเราพูดได้ก่อนที่จะมาเรียนกับแม่หญิงนะเขาก็แบบเรียนด้วยตัวเองมาก่อน แล้วพอมาเรียนกับเรา เรารู้สึกปลื้มปิ่มอ่ะ ที่แบบเจอคนที่ชอบภาษาญี่ปุ่นเหมือนเรา เราก็อยากจะให้เขารู้แล้วก็เก่งมากขึ้น โดยที่แบบเราเข้าใจนะ ตอนแรกที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมันแบบ มันกลัว มันกังวล คือพูดไม่ได้อ่ะ คืออยากพูดอ่ะ แต่ไม่รู้จะแบบ เฮ้ย ประโยคนี้จะตอบประโยคนี้ยังไง เพราะว่าในหนังสือเรียนกับในชีวิตจริง มันไม่เหมือนกันจ้า เพราะว่าสมมุติในหนังสือเรียนเขาตอบมาอย่างนี้ ประโยคถัดไปก็จะต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้ มันเป็น step ใช่ไหม แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นไปตาม step นั้น มันสามารถตอบได้หลากหลาย แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่า เฮ้ย ถ้า grammar ไม่เป๊ะเวอร์จะสื่อสารรู้เรื่องไหม เอาให้ได้ก่อน เป็นคำๆก็ยังดี เพราะคนญี่ปุ่นเขาก็ประนีประนอม เขาไม่ได้แบบว่าโหดร้ายที่แบบว่าเธอต้องภาษาญี่ปุ่นเป๊ะเวอร์ฉันถึงจะเข้าใจ ไม่ใช่ค่ะ ก็คือแค่แบบคำอะไรนะ คำแบบว่าคำศัพท์เล็กๆน้อยๆ เป็นคำเป็นคำอย่างเงี้ย มันก็ทำให้คุยกันรู้เรื่องนะ ลองดูนะคะ ถ้าใครมีคำถามเขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะ โอเค อาจจะยังไม่ชินกับกล้องนะ แบบเป็นคนยังแบบว่า บอกตามตรงเลยว่าแบบยังไม่ชินกับกล้อง ส่วนใหญ่จะถ่ายลง TikTok ไง TikTok มันจะแอปสวยไง แล้วก็จะแบบชินมองกล้องอะไรเงี้ย แต่กล้องเวลาทำวิดีโอลงช่องตัวเองช่อง YouTube เนี่ย คือแบบยังตาเลิ่กลั่กเลิ่กลั่ก ยังไงก็จะฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยละกัน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอเค เป็นกำลังใจให้ตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆของแม่หญิงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ทำอาหารหรือท่องเที่ยว แล้วก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสไตล์แม่บ้านนะคะ โอเค ไปละ ไปจริงๆละ บ๊ายบาย